ย่านเงียบๆทางตอนใต้ของกรุงโรม คือที่ที่เด็กชาย GIOVANI ใช้วันหยุดซ้อมยิงประตูใส่กำแพงปูนเก่า สนามแห่งนั้นไม่มีที่นั่ง ไม่มีไฟส่อง ไม่มีเสียงประกาศ มีเพียงเพื่อนบ้านที่บางครั้งจะมองจากระเบียง แล้วส่ายหัวเมื่อบอลพุ่งไปโดนกระถางต้นมะกอก เขาเริ่มจากการเป็นกองหน้าตามแบบที่เด็กทุกคนฝัน จนวันหนึ่งโค้ชเยาวชนให้ลองยืนกองหลังเพราะสูงกว่าเพื่อนทั้งทีม นั่นคือวันที่ GIOVANI ค้นพบว่า การทำให้คนอื่นยิงประตูไม่ได้มันสนุกไม่แพ้การยิงประตูเอง จากสนามละแวกบ้าน เขาถูกดึงเข้าสู่ทีมเยาวชนท้องถิ่น และเพียงไม่นานก็เข้าสู่ระบบเยาวชนของปาโดวา ปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ในวัยเพียง สิบหก ปี สาม เดือน เขากลายเป็นนักเตะอาชีพที่อายุน้อยที่สุดในอิตาลี เดบิวต์ในเซเรซี และยืนหยัดต่อหน้ากองหน้ารุ่นพี่ที่ผ่านเกมมานับร้อย ในวันนั้นเขาสกัดบอลสำเร็จ สาม ครั้งติดในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย และโค้ชพูดสั้นๆหลังจบเกมว่า ใจของเขาใหญ่กว่าตัว จากปาโดวาไปซามโดเรียในสัญญายืมตัว และไม่กี่เดือนต่อมา สโมสรใช้เงื่อนไขซื้อขาด หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร แต่ฟุตบอลเต็มไปด้วยความพลิกผัน ซามโดเรียตัดสินใจขายเขาต่อทันทีให้กับปาม่า ทีมน้องใหม่ในเซเรียอาที่กำลังสร้างทีมจากศูนย์ เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี เดินทางจากเมืองท่าริมทะเล สู่เมืองเล็กทางตอนเหนือที่เต็มไปด้วยความหวัง ไม่มีใครรู้ว่าในอีกไม่กี่เดือนต่อมา เขาจะเป็นหัวใจในแนวรับของทีม จากสนามคอนกรีตในโรม สู่การเดบิวต์อาชีพในวัย สิบหก ปี เส้นทางของเลโอนี่เพิ่งเริ่ม และมันกำลังนำเขาไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่าเคยฝัน ไม่กี่เดือนหลังเดบิวต์ในเซเรียอา ชื่อของ GIOVANI LEONI ก็เริ่มปรากฏในหน้าข่าวตลาดซื้อขาย ลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน ทุกทีมจ้องจับตามองอยู่ ค่าตัวสื่ออิตาลีระบุว่า ปาม่าพร้อมปล่อยที่ สี่สิบ ล้านยูโร สำหรับกองหลังวัย สิบแปด ปี นี่คือราคาที่เทียบเท่าเพชรน้ำงาม ในรอบคัดเลือกชิงแชมป์ยุโรป ยู สิบเก้า เขาลงเล่นไป ห้า นัด คะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดสี่สี่ ชนะดวลตัวต่อตัว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีใครผ่านเข้าไปได้ สื่ออังกฤษเปรียบเขากับราฟาเอล วาราน เวอร์ชันอิตาลี ส่วนแฟนบอลปาม่าเรียกเขาว่ากำแพง สูง หก ฟุต ห้า นิ้ว อัตราดวลกลางอากาศ หกสิบสี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในบรรดากองหลัง ยู ยี่สิบ ในลีกใหญ่ เขาใช้ความสูงไม่ใช่แค่โหม่ง แต่คุมจังหวะเกมรับ และสร้างความมั่นใจให้เพื่อนร่วมทีม บนพื้น เขาส่งบอลสำเร็จ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เล่นบอลยาวเพียง เจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเขาเลือกจังหวะทะลุอย่างแม่นยำเพื่อรักษาจังหวะของเกม นี่ไม่ใช่กองหลังที่เคลียร์บอลทิ้งอย่างเดียว แต่เป็นผู้วางรากฐานเกมรุกตั้งแต่แดนหลัง ในยุคของคริสเตียนคิวู เขายืนเซ็นเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาในระบบ สาม ห้า สอง ทำหน้าที่ปิดเกมริมเส้นและซ้อนให้วิงแบ็ก เมื่อคาร์ลอส คูเอต้าเข้ามา เลโอนี่ถูกขยับไปเล่นตัวกลางในแผงหลัง สาม คน บทบาทนี้ต้องนิ่ง สั่งการ และดันขึ้นเชื่อมกับมิดฟิลด์ ระบบใหม่เน้นการครองบอลขึ้นเกมจากแนวหลัง เลโอนี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มของการบุก และตัวสุดท้ายของการป้องกัน เขาไม่รีบเสียบแบบเสี่ยง บางครั้งแค่ยืนมองคู่แข่งด้วยสายตา ลองสีทากล้าก็ทำให้คู่แข่งเปลี่ยนใจ เปอร์เซ็นต์ไทแปดสิบสี่ ในการบล็อก สกัดแม่นยำ และแทบไม่เสียฟาวล์ในครั้งสำคัญ แม้ว่าปาม่าครองบอลแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาส่งบอลไปข้างหน้าเฉลี่ย สิบสี่จุดหกหนึ่ง ครั้งต่อเกม ทุกครั้งที่เขาจ่ายทะลุ เกมรุกของทีมเปลี่ยนจากตั้งรับเป็นจู่โจมในเสี้ยววินาที นี่คือภาพของกองหลังสมัยใหม่ ที่เป็นทั้งกำแพงและสะพาน ลิเวอร์พูลกำลังรอ พรีเมียร์ลีกคือบททดสอบที่โหดที่สุด และเส้นทางทีมชาติอิตาลีก็อยู่ไม่ไกล เขามีทุกองค์ประกอบที่จะเป็นเสาหลักของอัซซูรี และกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของโลกในทศวรรษหน้า GIOVANI LEONI ไม่ใช่แค่อนาคตของสโมสรใดสโมสรหนึ่ง แต่คืออนาคตของกาโซ และบางทีของโลกฟุตบอลทั้งใบ